เมื่อลูกจ้างในกิจการโรงแรมพูดจาไม่เหมาะสมกับลูกค้าที่มาใช้บริการจนเป็นเหตุให้ถูกเลิกจ้าง สิ่งที่ลูกจ้างทำสมควรที่จะถูกเลิกจ้างหรือไม่ คดีนี้มีคำตอบ คดีนี้เกิดขึ้นณโรงแรมแห่งหนึ่ง ได้มีการจัดรายการส่งเสริมการขายอาหารแบบบุฟเฟ่ต์กำหนดให้ลูกค้าที่รับประทานอาหาร 4 คน เก็บค่าอาหารในราคา 3 คน ลูกจ้างในตำแหน่งผู้จัดการได้เข้ามาพูดกับลูกค้ารายหนึ่งที่กำลังเลือกตักอาหารอยู่ว่าไม่ต้องตักเยอะ ถ้าไม่พอใจให้ทยอยมาตักเรื่อยๆ และถ้าตักอาหารมากเกินไปและทานเหลือ ทางโรงแรมจะไม่ให้ส่วนลด นอกจากนี้ยังสั่งให้พ่อครัวเอากุ้ง 8 ตัวที่ลูกค้าตักมาเพื่อให้พ่อครัวประกอบอาหารออก จนเหลือเพียง1ตัวให้ลูกค้ารับประทาน ต่อมาเมื่อนายจ้างได้รับทราบเรื่องดังกล่าว จึงเลิกจ้างลูกจ้าง เนื่องจากการกระทำของลูกจ้างทำให้กิจการของตนเกิดความเสียหายต่อชื่อเสียง เป็นความผิดร้ายแรง ลูกจ้างไม่ยอมจึงร้องต่อศาลว่าเป็นการเลิกจ้างที่ไม่เป็นธรรม คดีขึ้นสู่ศาล ศาลพิจารณาแล้วเห็นว่ากรณีดังกล่าวไม่เป็นการเลิกจ้างที่ไม่เป็นธรรม
คดีนี้ศาลท่านเห็นว่านายจ้างได้จัดรายการส่งเสริมการขายอาหารแบบบุฟเฟ่ต์กำหนดให้ลูกค้าที่รับประทานอาหาร 4 คน เก็บค่าอาหารในราคา 3 คน การบริการอาหารแบบบุฟเฟ่ต์นั้นหมายถึงลูกค้าเลือกรับประทานอาหารชนิดใดก็ได้ ตักอาหารมากน้อยเพียงใดก็แล้วแต่ที่สามารถรับประทานได้ ไม่มีข้อจำกัดห้ามตักอาหารมากๆ หากเหลือแล้วจะไม่ลดเงินให้ ไม่มีระเบียบให้พนักงานเอาอาหารที่ลูกค้าตักไปแล้วออก การที่ลูกจ้างพูดกับลูกค้าว่าไม่ต้องตักเยอะ ถ้าไม่พอใจให้ทยอยมาตักเรื่อยๆ และถ้าตักอาหารมากเกินไปแล้วทานเหลือทางโรงแรมจะไม่ให้ส่วนลด ซึ่งข้อเท็จจริงไม่มีข้อจำกัดว่าห้ามตักอาหารมากๆ หากเหลือแล้วไม่ลดเงินให้ ในช่วงที่นายจ้างจัดรายการส่งเสริมการขาย ซึ่งหมายความว่านายจ้างยอมขาดทุนราคาอาหาร เพื่อหวังยอดขายในอนาคต ประกอบกับการที่ลูกจ้างสั่งให้พ่อครัวเอากุ้งของลูกค้าออกจากจาน โดยที่ไม่มีระเบียบให้กระทำได้ การกระทำของลูกจ้างเป็นความผิดวินัย เมื่อคำนึงถึงกิจการของนายจ้างที่ประกอบธุรกิจขายบริการห้องพัก และห้องอาหารงานบริการเป็นหลัก ในการหารายได้เข้าสู่กิจการ ข้อบังคับที่ระบุความผิดในเรื่องการต้อนรับและการบริการที่ไม่สุภาพ เป็นความผิดร้ายแรง ก็เพื่อให้พนักงานปฏิบัติเพื่อให้ลูกค้าประทับใจ และหวังผลต่อยอดขายในอนาคต ที่ลูกค้าจะกลับมาใช้บริการซ้ำอีก อันนำมาซึ่งรายได้หลักของกิจการ และทำให้นายจ้าง แข่งขันกับผู้ที่ประกอบธุรกิจในลักษณะเดียวกันได้ การกระทำของลูกจ้างย่อมทำให้นายจ้างได้รับความเสียหายต่อชื่อเสียง ซึ่งไม่ใช่เรื่องเล็กน้อย จึงเป็นความผิดวินัยร้ายแรง ไม่เป็นการเลิกจ้างที่ไม่เป็นธรรมค่ะ
ผู้ให้บริการต้องมีใจรักและเต็มใจในการให้บริการ โดยต้องนึกถึงการบริการที่ดีที่สุดให้แก่ลูกค้าเสมอ เพื่อให้ลูกค้าเกิดความประทับใจ และย้อนกลับมาใช้บริการใหม่ในอนาคต ติดตามรายการเรื่องจริงผ่านคดีตอนต่อไปได้ทางช่อง YouTube กรมสวัสดิการและคุ้มครองแรงงาน กสร Channel เปิดดูเมื่อไหร่ก็มีเรื่องใหม่ให้ชม สวัสดีค่ะ
กสรคุ้มครองสิทธิพัฒนาคุณภาพชีวิตแรงงาน